สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Thai นะคะ <laughs> ช่วงนี้เจอกันถี่ๆมากเลยอะ <laughs> เพราะว่าเราเที่ยวทุกวันทุกวันจริงๆ <laughs> วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันเกิดเราเอง เมื่อเช้ายุ่งมาก ยุ่งตั้งแต่เช้ายันประมาณ 4-5 โมงเนี่ย เราเพิ่งอาบน้ำตอน 4 โมงกว่าๆ แล้วตอนนี้เวลาที่นี่นะคะ เกือบจะ 6 โมงแล้ว <laughs> เราเพิ่งจะเริ่มต้นวันใหม่ในเวลา 6 โมงเย็นนะคะ สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเกิดเราเราต้องอยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบปะ ซึ่งในดูไบเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบอะไร <laughs> มีอย่างหนึ่งที่เราชอบ อาหารไทย <laughs> อยู่ไหนเราก็อยากกินอาหารไทย วันนี้เราก็เลยว่าจะไปGlobal Village นะคะ มันเป็นเหมือนตลาดอะไรเงี้ย เหมือนตลาดที่รวบรวมสินค้าหรือว่าอาหารของหลาย ๆ ประเทศนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีบูธของคนไทยด้วย เราก็จะไปกินหาอะไรกินที่นั่นนะ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากทำในวันเกิดของเรานะคะ <laughs> เรื่องเที่ยวเราไม่ได้อยากเที่ยวแล้วตอนนี้เราอยากกิน แล้วก็กำลังเดินทางอยู่บนแท็กซี่นะคะ แท็กซี่ที่นี่สตาร์ทที่ 5 AED นะคะ โซนที่เราอยู่คือเดียร่าเดียร่าก็คืออยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะถึง Global Village กี่โมงนะคะ traffic ตอนนี้คือแบบว่านิ่งมาก นิ่งเหมือนกรุงเทพอะ Oh my god ฉันคิดว่ามีแค่ประเทศไทยที่รถติด โอเค เดินทางกันเลยดีกว่านะคะ เจอกันที่ตลาดนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนี่ย แต่ว่าคิดว่าต้องอยากกินทุกอย่าง แต่ <laughs> เดี๋ยวดูกัน This is what's the name of that highest building?
Burj Khalifa.
Oh, Burj Khalifa. Okay. ตึกนั้นนะคะ เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ ชื่อว่า Burj Khalifa นะคะ อยากขึ้นไปมาก แต่ค่าตั๋วมันแพงเกินอ่ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในGlobal Village แล้วนะคะ ถึงแล้ว ข้างหน้าเหมือนดิสนีย์แลนด์จริงๆ นั่นแหละ ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ ราคา 20 ดิแฮมนะคะ หุยสวยอ่ะ สีชมพู ท้องฟ้าก็สวย โอเค เข้าไปกันเลย สวยมาก คนก็เยอะมากด้วยวันนี้วันอาทิตย์ไง เราต้องหาร้านไทยอ่ะ เพราะว่าเราตั้งใจมากินอาหารไทยนะคะ เราจะไม่มองหาอย่างอื่น โอ้ยมันสวยอ่ะ คิดถูกแล้วที่มากลางคืน เดี๋ยวเราจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ Floating Market คิดว่าต้องเป็นไทยแน่นอนอ่ะ เพราะว่าประเทศอื่นไม่น่าจะมีตลาด ว้าว Bangkok คิว เจอแล้ว โซนไทยนะคะ อยู่ตรงตลาดน้ำ เรามากินร้านนี้นะคะพลอยแซ่บพยายามไม่อยากถ่ายติดคนอื่น เพราะว่าเผื่อเขาแจ้งความจับตำรวจ <laughs> ตำรวจจับ เราสั่งต้มยำไป ต้มยำกุ้ง เป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะ หิวมาก น่ากินมากเลย อันนี้ชามละ40ได้ซดน้ำแบบร้อนๆเผ็ดๆเรารู้สึกดีนะคะ กินอะไรอีกดีอะ <laughs> มะม่วงนะคะ แก้วละ20ก็ดี สักครู่นะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นชาไทยนะคะ แก้วละ15นะคะ เขาทำแบบง่ายมากเลยนะ เขาผสมมาแล้วก็คือเหมือนเทน้ำชาใส่น้ำแข็งให้เราแค่นั้นคือเสร็จ <laughs> แต่มันก็อร่อยอยู่ ตอนนี้เราก็กินอะไรไปหมดทุกอย่างแล้ว happy มากๆเลยนะคะมีความสุขมากเลยอ่ะวันเกิดได้มากินอะไรอย่างเงี้ยได้กินอาหารไทยนะคะ โอเคไปเดินเล่นกันก่อน เดี๋ยวต้องปิดแมสด้วย จริงๆเขาไม่ให้เปิดแมสหรอกแต่เราถ่ายวิดีโอเราก็เลยอยากเปิด นอกจากตลาดน้ำแล้วยังมีตลาด market ที่เป็นแบบทางรถไฟอีกนะทุกคน <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย อันนี้เป็นซุ้มเลบานอนมีการแสดงด้วย เดี๋ยวไปดูกันนิดนึง UAE จริงๆไม่ค่อยอยากจะเข้ามาในนี้เท่าไหร่ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ชอบให้ถ่ายคลิป หรือว่าถ่ายรูป ไปโดนหน้าเขาไง ว่าไปแล้วไม่มีผิด เมื่อกี้ที่ถ่ายคลิปข้างในอ่ะ โดนการ์ดมาเตือนว่าเขาไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ย ถ่ายรูปภาพได้แต่ห้ามถ่ายวิดีโอ ประเทศนี้เป็นประเทศที่เขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูง ความเป็นส่วนตัวสูงก็คือเราจะไปถ่ายอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะ KSA ประเทศอะไรอ่ะ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย อเมริกา ยุโรป รัสเซีย เจอแล้วประเทศไทย ไทยแลนด์ ประเทศไทยติดกับเกาหลีเลย <laughs> ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เข้าไปดูบูธไทยกันเถอะถามว่าทำไมมาถึงนี่ทำไมถึงมาดูไทยแลนด์วะ ก็แบบมันเป็นประเทศบ้านเราเองบ้านเราก็ต้องมาเยี่ยมเยือนนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเขาขายอะไรกันบ้าง มาถึงก็เจอวิกผมเลย ชุดเด็กน้อยผลไม้ไทยดังไกลถึงทั่วโลก gift shop ต่างๆ ของกิน ชอบกินอันนี้มากเลย เสื้อผ้ารองเท้า พวกเครื่องสำอางก็มีนะคะ ของไทยหมดเลยแต่ราคาไม่ไทย <laughs> จะเหนื่อยแล้วแต่ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็กลับไทยแล้วมันจะซื้ออะไร นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะของ Global Village นะคะสำหรับบูธไทยนะคะ ใครที่จะมาก็ลองมาได้นะ <laughs> เราเดินทุกวันเราเดินเหนื่อยทุกวันเลย กลับประเทศไทยแล้วว่าเราผอมมาบอกเลย เดินเยอะมากก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ <laughs> อีกไม่กี่วันก็กลับไทยแล้วค่ะ ประมาณ 2-3 วัน ก็คงเจอกันในประเทศไทยนะคะ โอเค บ๊ายบาย